พี่คิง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 
ว่าไงเนาะ
พี่ได้ไปดูไอ้คนนั้นยังอ่ะ
ดูแล้วดีที่จะเป็นสตรีมเมอร์ใช่ปะ
เออโอ้โหพูดเลยรู้เลยเนาะ พูดกูก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยแบบไอ้คนนั้นอ่ะคือรู้เลยอ่ะ
เออรู้เลย
ของจริงจัดอ่ะ
เออพี่สักนกขนนกตรงเนี้ย
โอ้โหดูเลยขนาดนั้นนะพี่กูไม่ได้ดูแค่ stream แล้วเนี่ย
ดูมันก็ต้องดูกันบ้าง
อ๋อเหรอ
เออพี่ก็เห็นอยู่ว่าซอก็อยู่ในห้องเขาเหมือนกัน
ไม่ผมเข้าไปดูสตรีมเมอร์ในเมือง
พี่ก็ดูเหมือนกันพี่ก็ดูอย่างนั้นเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าดีครับก็ถือว่า
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรวะ
ชื่อจำไม่ได้ดีดูแต่อย่างอื่นเลย
ฮะ
อ่ะไม่ดูแต่
ไม่ชื่อ IC อ่ะชื่อ IC เขาอ่ะ มีคนบอกแล้วว่าชื่อขนุนชื่อขนุนอันนี้ขนุน ICOC ไว้นะอันนี้
OC ไม่ใช่หรอ
อ่ะรู้เหรอ
เออขนุน IC IC IC
ไปคนนึงไปคนนึงนะ
อ๋อน้องขนุนนะ
ก็ไปนะ
จำไว้พี่จำไว้จำไว้จำไว้ใจเย็นใจเย็น ดูมุ่งเนาะ
สเตเดียมได้แล้วเหรอ
ชื่อน้องขนุนอายุ22อ่ะหนีไปไง
ไม่เอางี้มันก็จะติดทนายแล้วก็ไปชนเขาเลย
อ๋อทำไมบังเอิญเหรอทุกอย่างบังเอิญไปหมดเหรอ
โลกกลม
ไปรับพี่สอบป่ะ
กลมลิขิตอะ
ไอ้หลอกกันปะ